สวัสดีค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่รอคอยในส่วนของโปรโมชั่นนะคะวันนี้ค่ะ กับ Jitara Clinic ค่ะ แจก gift voucher ค่ะ We miss you แล้วก็ Welcome to you ค่ะ ที่บอกได้เลยว่านะทั้งคุณลูกค้าเก่าแล้วก็คุณลูกค้าใหม่ค่ะนะใช้ได้กับทุกหัตถการเลยค่ะ Gift voucher We miss you ค่ะสำหรับคุณลูกค้าเก่านะคะ ที่มียอดชำระตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ วันนี้แจกทันทีเลยค่ะนะคะกับ Gift voucher ให้อีก หนึ่งพัน บาทเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าใหม่นะคะกับ Welcome to you ค่ะ วันนี้เรามี Gift Voucher นะคะให้อีก ห้าร้อย บาทเลยค่ะนะคะเพียงแค่ยอดชำระนะคะขั้นต่ำ ห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ แบบนี้ได้รับ Gift Voucher เลยทันทีค่ะ และสำหรับทั้งคุณลูกค้าเก่าและคุณลูกค้าใหม่นะคะ ที่จะมาใช้บริการที่ Jitara Clinic ค่ะ สามารถสำรองคิวล่วงหน้าผ่าน ไลน์ Official ของ Jitara Clinic ได้เลยนะคะ และคุณลูกค้าที่จะมาใช้ในส่วนของ Gift Voucher ค่ะ ถึงสิ้นเดือน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเท่านั้นนะคะ